สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่ติดตามต้องแต้งChannel นะครับ ครับพี่น้องครับอยู่หม่องใดให้มาหุงมาต้มกันหม่องนี้เด้อหม่องช่องต้องแต้งChannel YouTube นะครับ ครับต้องแต้งพากินนะครับมื้อนี้เมนูนะครับ มีชื่อว่า เกี๊ยวพันไส้กรอกทอดแบบกรอบๆนะครับ พี่น้อง นี่เด้อไกลๆนะครับ กรอบๆนะครับกำลังทอดใหม่ๆพี่น้อง ครับแต่ว่าก่อนสิไปกินนะครับ ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญนะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ต้องทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องสีผ้านมาแนะนำนะครับ วัตถุดิบของเฮาเลยมานี่เลยพระเอกของเฮานะครับ เกี๊ยวพันไส้กรอกทอดกรอบๆนะครับ นี่คือพระเอกของเฮานะครับ นางเอกก็มี นางเอกนะครับนี่น้ำจิ้มนะครับคันบ่เผ็ดนะครับต้องแต้งเตรียม พริกหน่วยมาครบน้ำนะครับสิให้มันมีรส รสชาติ สิให้มันมีรสชาติขึ้นนะครับ แล้วก็สิมีบักทั่วนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ มีโหระพานะครับ มีอันหอมแข้งนะครับ แตงกวา บักแตงกวานะครับ แล้วก็ผักสลัดนะครับกะหล่ำปลีนะครับ ครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปกินนำกันเลยครับ พี่น้องครับ ไม้แรกเด้อพี่น้องเด้อทั้งเบิดมียี่สิบไม้นะครับ กินเบิดบ่เบิดบ่ฮู้แต่ว่ามากินนำกันครับพี่น้อง พร้อมแล้วนำเลยครับ อืม กรอบกรอบ น้ำจิ้มเป็นบ่ค่อยเผ็ดปานใด ครบบักพริกหน่วยเอาครับพี่น้อง อืม มีรสชาติขึ้นมาเนี่ย ก็ยังบ่ทันเผ็ดอยู่เด้ อืมกรอบฮะ ของเราผ้าไปสดๆเลยพี่น้อง พริกหน่วยครับ อืมกรอบ งัดผักเข้าไป เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งคลิปจนจบเด้อพี่น้องเด้อกินไปนำกันครับพี่น้อง กรอบ เสือเป็นของมักของไผหลายๆคนนะครับเกี๊ยวทอดเนี่ย เป็นของมักของต้องนำเด้มักกิน โหระพา เกี๊ยวพันไส้กรอกทอดครับ ของมักเลยเด้อนี่ อืม กินค่อยๆมันสิบาดปาก มันกรอบแฮง ต่อเลยครับพี่น้อง อืม โหระพานี่เข้ากันแฮงเด้ กับลูกชิ้นเนี่ย อย่างหอมเลย แตงกวากับเขา ผักซุอย่างเลย เข้าเบิดเลย มักกินผักแฮงพี่น้องครับบ่มีผัก บ่แซ่บเลย ต้องมีผักแกล้มนำเด้อพี่น้องเด้อ ผักหลายๆแฮ่งแซ่บ อืมแตกเบิด มันกรอบแฮงจนแตกครับ หลุดออกจากไม้บ่ได้ พริกหน่วยเมื่อกี้เผ็ดแห้ง ตื่นเลยพี่น้อง เผ็ด หอมแค่ครับ เริ่มจอดแล้วครับพี่น้องเริ่มอิ่มแล้ว ขอเป็นสิ่งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพักยกก่อนจักหน่อยเนาะ เกี๊ยวทอดนะครับซื้อมาให้ซื้อมาแล้วต้องฟ้าวกินนะครับถ้าบ่ฟ้าวนะครับมันสิเหนียวเราต้องฟ้าวกินให้มันเบิดเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ ครับพี่น้องครับพักยกแล้วครับเริ่มสิอิ่มท้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่เบิดแต่แต่ว่าก็ เบิดไปหลายไม้อยู่ประมาณ เจ็ดแปดไม้เก้าไม้สิบไม้นะครับ บ่ถึง แปดไม้นะครับกะ อิ่มไส้กรอกเอ้ยอิ่มมันเกี๊ยวทอดนำเกี๊ยวทอดห่อไส้กรอกนะครับแล้วก็อิ่มผักอิ่มหยังนำนะครับกะเต็มท้องจุลูแล้วครับพี่น้อง ครับจังไดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ต้องแต้งนำเด้อครับเด้อที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับอย่าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องแต้งขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ